ค่ะ ดิฉันนางสาวอภิรดา สมวงศ์เลขที่ 18 กลุ่ม 1 วันนี้จะมานำเสนอหน่วยที่ 4 กระบวนการคิดวิเคราะห์และออกแบบเชิงวัตถุ การเรียนรู้มี 2 หัวข้อใหญ่ คือ 1. การคิดวิเคราะห์และออกแบบเชิงวัตถุ 2. ขั้นตอนการคิดวิเคราะห์และออกแบบเชิงวัตถุ จุดหนึ่งการคิดวิเคราะห์และออกแบบเชิงวัตถุ เป็นแนวคิดที่พยายามจัดการกับระบบและทำให้กระบวนการพัฒนาระบบงานมีระเบียบมากยิ่งขึ้น ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ตอนแรกสุดของกระบวนการนี้คือ การคิดวิเคราะห์ข้อกำหนดและการออกแบบข้อกำหนดในการระบุส่งออก กำหนดสิ่งที่ซอฟต์แวร์ต้องทำและปัญหาที่ซอฟต์แวร์พยายามแก้ไข ระบุข้อกำหนด อธิบายข้อกำหนด โดยปกติใช้กรณีการใช้งานหรือเรื่องราวของผู้ใช้แบบจำลองแนวคิด จุดสองขั้นตอนการคิดวิเคราะห์และออกแบบเชิงวัตถุ 1. วัตถุหรือ Object เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ เช่น คนหรือเหตุการณ์ 2. คลาส คลาสเปรียบเสมือนรูปแบบที่ใช้เพื่อสร้างวัตถุ 3. Attribute เป็นคุณสมบัติที่ใช้บรรยายคลาสหรือ Object 4. การดำเนินการ การกระทำที่ Object สามารถกระทำได้ 5. การสืบทอดคุณสมบัติเป็นวิธีการในการสร้างคลาสใหม่จากคลาสเดิมที่มีอยู่ 6. Polymorphism คลาสต่างกันสามารถตอบสนองต่อการดำเนินการ 7. Encapsulation เป็นการซ่อนรายละเอียดต่างๆ และรายละเอียดต่างๆ การทำงานของคลาสเอาไว้ภายใน Abstraction คือกระบวนการในการสร้างแนวคิดของคลาสจากกลุ่มของ Object ที่สนใจ 2. Use Case Diagram ส่วนประกอบที่สำคัญของ Use Case Diagram มี 3 ส่วน คือ 1. Use Case 2. Actor 3. เส้นแสดงความสัมพันธ์ 3. การสร้าง Class Diagram แสดงถึงโครงสร้างของระบบที่ประกอบด้วยคลาสและความสัมพันธ์ระหว่างคลาส 4. สัญลักษณ์ แบ่งได้เป็น 3 รูปแบบ คือ 1. ความสัมพันธ์แบบพึ่งพิง 2. ความสัมพันธ์แบบถ่ายทอด 3. ความสัมพันธ์แบบเชื่อมโยง 4. Sequence Diagram Sequence Diagram บ่งบอกถึง Use Case นั้น วัตถุแต่ละตัวจะติดต่อสื่อสารกันอย่างไร Collaboration Diagram มีหน้าที่เดียวกันกับ Sequence Diagram แต่ไม่แสดงถึงแกนเวลาอย่างชัดเจน Activity Diagram แสดงถึงขั้นตอนการทำงานของ Use Case เช่นเดียวกับ Sequence Diagram และ Collaboration Diagram 8. Component Diagram แสดงความสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกันระหว่างซอฟต์แวร์ Component 9. Deployment Diagram แสดงการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในระบบ และมักใช้ร่วมกับ Component Diagram น้องๆ หรือพี่ๆ เห็นคำถามแต่ละสไลด์ที่ผ่านมาไหมคะ 10 ข้อ อยากให้พี่ๆ และน้องๆ ตอบคำถามแล้วนำมาเฉลยท้ายหน่วย 10 ข้อค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ